สวัสดีครับผมอาจารย์เป้ สมาร์ทลอว์ติวเตอร์ นะครับก็ตอนนี้นะครับในวงการกฎหมายเราก็เริ่มที่จะประกาศวันสอบมาแล้วนะครับเริ่มจากสนามของอัยการเนี่ยก็จัดสอบกันในช่วงเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะฮะ เอาล่ะก็เอาตามที่ผู้ใหญ่ว่ากันแล้วกันนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะให้คำแนะนำกับนักกฎหมายที่จะไปเข้าสอบอย่างแรกนะครับก็คือเรื่องการผ่อนคลายมาตรการของการไปห้างสรรพสินค้านะที่เริ่มให้ไปห้างได้เนี่ยห้างเปิดนะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤษภาเป็นต้นมานะครับตรงนี้เนี่ยผมอยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับเวลาไปห้างเนี่ยครับเขาจะมีการให้เราสแกนเข้าแล้วก็สแกนเข้าในแต่ละร้านแล้วก็สแกนออกนะครับ วัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยก็คือเขามีความตั้งใจดีแหละครับที่จะตรวจสอบว่าเออมีคนเข้าร้านนี้ในวันนี้เวลานี้นะถ้ามีรายงานผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับเขาก็จะ สืบย้อนกลับมาว่าเออผู้ติดเชื้อไปตรงสถานที่ไหนบ้างนะครับซึ่งก็เป็นมาตรการที่ดีนะครับนะผมอยากจะให้คำเตือนในลักษณะนี้ครับว่าถ้าบังเอิญว่าในวันเวลานั้นเนี่ยนะครับนักเรียนได้ไปในร้านนั้นในช่วงวันเวลาเดียวกันกับที่มีผู้รายงานผู้ติดเชื้อนะครับนักเรียนอาจจะถูกกักตัวได้นะครับซึ่งถ้าบังเอิญว่ามันแจ็คพอตโดนกักตัวในช่วงที่มันตรงกับวันสอบพอดีนะครับนักเรียนก็จะเสียโอกาสในจุดนั้นไปนะครับฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็อยากแนะนำว่าไม่ควรที่จะไปห้างสรรพสินค้าจนกระทั่งพ้นจนช่วงเวลาสอบไปไม่อยากจะให้โดนกักตัวในช่วงเวลาสอบประการที่สองนะครับก็คือการเตรียมอุปกรณ์นะฮะตอนนี้คิดว่าหลายคนคงจะมีแมสใช้แล้วแหละนะครับแมสคือหน้ากากอนามัยแบบเนี้ยนะครับก็คงจะทราบดีว่ามันมีปัญหาเรื่องการหายใจนะฮะต้องมีดึงออกมาบ้างอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าก็มีอีกอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งเรียกว่าเป็น face shield นะครับที่เป็นหน้ากากใสๆอ่ะนะในทีวีเนี่ยเราจะเห็นนะพวกดาราที่เอามาใช้เพราะต้องการให้เห็นหน้านะครับก็ให้ไปหาซื้อตัวนี้จัดเตรียมเอาไว้นะผมว่ามันหายใจสะดวกกว่าหน้ากากอนามัยเยอะคนที่ใส่แว่นตาก็ลองเอามาใช้ดูก่อนว่ามันใช้ได้ไหมนะอันนี้ก็แนะนำอย่างมากนะครับอย่างที่สามนะครับก็วันที่ไปสอบในห้องเขาคงจะพยายามจัดอะไรไว้ให้เรียบร้อยแหละนะครับนอกห้องก็พยายามเว้นระยะกันเอาเองก็ได้ผมก็ไม่แน่ใจว่าหน้าห้องสอบเขาจะจัดระบบกันยังไงนะฮะอันที่สี่คืออยากให้ระมัดระวังในเรื่องของห้องน้ำนะฮะว่าเออเชื้อนี้มันคือตอนนี้ภูมิความรู้มันยังไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่ว่ามันติดกันในช่องทางไหนก็ระมัดระวังตรงห้องน้ำไว้แล้วกันแบบบางทีมันอาจจะมีรอยคราบปัสสาวะรอยนั่งทับกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เอาละอย่างน้อยที่สุดนะครับเราประคองตัวให้ไปจนถึงวันสอบให้ได้อย่าให้ไปโดนกักตัวในช่วงนั้นก็แล้วกันนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับยังไงวิกฤตนี้มันก็จะต้องผ่านพ้นไปในที่สุดนั่นแหละนะฮะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขผ่านพ้นไปได้แล้วก็สอบผ่านสมปรารถนานะครับขอบคุณครับ